สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel คุ้ยก่อนเขี่ยร์วันนี้เราก็จะมาวิเคราะห์ ฟุตบอลกันอีกเช่นเคยนะฮะประจำวันที่ 25 มีนา 2564 ครับวันนี้ก็จะเป็นโปรแกรมคัดเลือกฟุตบอลโลกนะครับโซนยุโรปนะฮะ ก็จะมี 3 คู่ด้วยกันนะครับสำหรับวันนี้ก็คู่แรกก็จะเป็นสเปนครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของกรีซครับแล้วก็คู่ที่ 2 ก็เป็นสิงโตคำรามครับ อังกฤษครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของซานมาริโนครับคู่ที่ 3 ก็เป็นอิตาลีครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของไอซ์แลนด์เหนือนะฮะ ก่อนจะไปวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลนะครับก็ฝากกลุ่ม VIP ด้วยนะฮะก็ จะมีบอลสดบอลสเต็ปบอลเต็งนะครับที่สำคัญก็ เราแจกสูตรบอลนะครับ เป็นโปรแกรมวิเคราะห์สูงต่ำแล้วก็บอลเต็งนะฮะ แล้วครับที่สำคัญก็ฝาก กดไลค์กด Subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของพวกเราครับสำหรับวันนี้ก็ไปฟังวิเคราะห์บอลคู่แรกกันต่อเลยครับ ครับเรามาพูดคุยกันที่คู่แรกกันก่อนเลยนะฮะก็จะเป็นคู่ระหว่างสเปนครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนกรีซนะครับคู่นี้ก็จะเตะกันในเวลา 02.45 น.ครับ เป็นคัดเลือกฟุตบอลโลก 2022 ครับกลุ่ม B นะฮะนัดแรกนะฮะ สถิติที่พบกันล่าสุดนะครับกรีซครับก็เป็นฝ่ายแพ้ให้กับสเปนไป1-2ครับ ส่วนผลงาน 5 นัดล่าสุดในรายการนี้นะครับ สเปนก็ชนะรวดทั้งหมดเลยนะฮะ5นัดครับส่วนกรีซนะครับผลงาน 5 นัดล่าสุดในรายการนี้นะครับก็แพ้2ครับ เสมอ1ก็ชนะ2ครับสำหรับกรีซนะฮะ วันนี้สเปนนะฮะก็เลือก ผู้เล่นตัวหลักๆมาเกือบครบเลยครับก็ไม่มีแค่ อันซูฟาติครับกองหน้าดาวรุ่งจากบาร์เซโลนาครับส่วนคนอื่นๆก็ มีดาบิดเอคีอาร์ครับซิกิโอบุสเกตครับซิกิโอรามอสครับมากัน เพียบเลยครับสำหรับ สเปนครับส่วน กรีซนะครับก็เรียกผู้เล่นที่ดีที่สุดครับเข้ามาร่วมทัพครับในศึกฟุตบอลโลกครั้งนี้ครับชื่ออาจจะไม่คุ้นหูกันเท่าไหร่ครับสำหรับนักเตะกรีซนะฮะ ชื่อชั้นคุณภาพครับของนักเตะครับเทียบกันแทบไม่ได้แล้วครับ อีกทั้งฟอร์มสเปนครับเกมเหย้าครับโหดมากครับหลังจาก ฟาดชัยมา9เกมติดแล้วครับ ยิงรวมกัน33เม็ดนะครับขนาดเยอรมันนัดล่าสุดครับสเปนก็ถล่มไปแล้ว 6 ลูกนะฮะ ยูเครนที่ว่าเหนียวๆก็โดนไปนะครับ3-0นะครับเรียงกันครับสเปนชุดนี้ครับถือว่าเป็นชุดที่ ดีที่สุดเลยก็ว่าได้นะฮะ สำหรับเกมวันนี้ครับก็ฟันธงไปทางด้านสเปนครับคาดว่าจะ บุกอัดคว้าชัย กรีซได้แน่นอนครับด้วยสกอร์2-0นะครับคู่นี้ก็ฟันธงไปทางด้านสเปนนะครับเป็นฝ่ายเก็บชัยครับและคว้าชัยชนะครับสำหรับค่ำคืนนี้นะครับ
ครับเรามาต่อกันคู่ที่2ครับคู่นี้เป็นระหว่างอังกฤษพบกับซานมาริโนครับคู่นี้ก็จะเตะกันที่สนามเบรมลีย์สเตเดียมครับ ในเวลา 02.45 น.ครับผลงานที่เจอกันนัดล่าสุดนะครับเป็น อังกฤษนะครับที่บุกชนะ ซานมาริโนไปครับ6-0นะครับสำหรับ ผลงาน 5 นัดล่าสุดครับรายการนี้นะครับสำหรับอังกฤษนะครับก็ชนะได้ถึง4เกมเลยทีเดียวครับก็เสมอไป1เกมครับเสมอกับสกอตแลนด์2-2ครับส่วน ซานมาริโนนะครับก็แพ้รวดไปทั้งหมด 5 นัดเลยนะครับ สำหรับอังกฤษนะครับ เกเรต ซาเกตครับก็เรียกตัวติดทีมชาติครั้งนี้มามากมายครับก็มีซูเปอร์สตาร์พรีเมียร์ลีกหลายคนนะครับไม่ว่าจะเป็น ออรี่วัสกินครับหัวหอกฟอร์มร้อนแรงจากแอสตันวิลล่าครับก็มีแฮร์รี่เคนครับ สุดยอดดาวยิงจากค่ายสเปนครับก็มีแฮร์รี่มักไกวร์ครับปราการหลังจอมแกร่งจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับแล้วก็มีไคลวอลเกอร์ครับแบ็คขวาครับ จอมลุยครับจากแมนซิตี้นะครับก็แล้วก็จะมีฟิลโฟเดนครับดาวรุ่งครับจากแมนซิตี้ครับช่วงนี้ฟอร์มกำลังร้อนแรงครับ ก็มาดูทางด้านซานมาริโนมาครับก็กุนซือฟังโกวาเลล่าครับ ไม่มีรายงานนักเตะบาดเจ็บเข้ามาเพิ่มครับก็จะมีแค่ ดาวิสเต้ครับที่มีอาการ บาดเจ็บอยู่นะฮะแล้วก็ติดโทษแบนครับจากแมตช์ล่าสุดนะครับ เกมนี้เจ้าบ้านครับอังกฤษครับน่าจะเปิดรัง
เจ้า
เรียกขวัญครับกำลังใจตามสไตล์ถนัดครับโดยทั้ง2เกมครับเหย้าทุกรายการครับก็สามารถคว้าชัยชนะได้รวดครับก็ บุกชนะไอร์แลนด์นะครับ3-0แล้วก็ไอร์แลนด์4-0ครับซึ่งเป็นคู่แข่งที่มาตรฐานสูงกว่า ซานมาริโนครับก็เชื่อว่าวันนี้น่าจะเก็บชัยชนะได้อย่างสบายๆครับสำหรับทีมชาติอังกฤษครับคาดว่าน่าจะชนะไปด้วยสกอร์3-0ครับสำหรับทีมชาติอังกฤษในค่ำคืนนี้นะฮะ ครับเรามาต่อกันคู่ที่3นะครับก็จะเป็นเกมระหว่างอิตาลีครับพบกับ ไอร์แลนด์เหนือนะฮะกลุ่มนี้ครับเป็นกลุ่ม C นะครับก็จะเตะกันในเวลา 02.45 น.เช่นเดียวกันครับก็สนามอันติโอ ตาดินีนะครับเป็นสนามปาม่านะครับ ผลงานนัดล่าสุดครับที่ทั้ง2ทีมเจอกันครับก็เป็น อิตาลีนะครับเป็นฝ่ายบุกชนะไอร์แลนด์เหนือครับไป3-0ครับสถิติล่าสุด5เกมหลังสุดนะครับในรายการนี้ครับก็อิตาลีก็ ชนะได้2เกมนะครับก็เสมอ2ครับแล้วก็แพ้1ครับแพ้ให้กับสวีเดนนะครับ0-1ครับส่วนไอร์แลนด์เหนือนะฮะก็ แพ้ถึง3เกมเลยทีเดียวครับแล้วก็เสมอ1เกมครับชนะ1เกมครับเป็นเกมชนะเช็คนะครับ2-0นะครับ ส่วนความพร้อมของเจ้าบ้านนะครับ ก็ เปโตมันชินี่นะครับ ก็เรียกขุมกำลังชุดที่ดีที่สุดครับสำหรับ เกมคัดบอลโลกในครั้งนี้ครับ ก็มีแข้งหน้าใหม่เพิ่งติดเข้ามาใหม่ครับ ก็2รายครับก็คือราฟาเอล โตรอยครับ แล้วก็ มี มาเตโอรอสซี่ครับมิดฟิลด์จากสเปเชียครับที่ติดธงชาติครั้งแรกนะครับ ก็ส่วนคนอื่นๆก็ คุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่แล้วครับ ส่วนทางด้านของทีมเยือนครับไอร์แลนด์เหนือครับของเทรนเนอร์ เอียนบารัฟคัฟนะครับที่เรียกขุมกำลังที่พร้อมที่สุดครับลง บู๊ในเกมนี้ครับก็แถมยังมีแข้งหน้าใหม่ติดมาด้วยครับ3รายเลยทีเดียวครับการ ด้านการจัดทัพในเกมนี้ครับคาดว่าพวกเขาจะมาในระบบ 3-5-2 นะครับแดนกลางก็จะเป็นสจวตดักรัสครับจากลีดยูไนเต็ดนะครับก็มีแพทตี้ แม็กเน่ครับแล้วก็มีจอห์นชาวิดครับจากสังกัดสิงห์แดงมิสเตอร์สโบนะครับที่จะลงปั้นเกมสนับสนุนนะฮะ สำหรับค่ำคืนนี้ครับ เจ้าบ้านครับเกมนี้ก็มีขุมกำลังชุดที่แข็งแกร่งครับ ก็จะมาในระบบ 4-3-3 ครับตามความประสงค์ของเทรนเนอร์ครับโรเบโตมันชินี่ครับซึ่งเกมนี้ต้องบอกเลยว่าขุมกำลังของอิตาลีครับพร้อมสุดๆไปเลยครับสำหรับ เกมนี้ครับก็คาดว่าน่าจะ บุก อัด ไอร์แลนด์เหนือได้อย่างสบายๆครับ เกมนี้คาดว่าอิตาลีน่าจะชนะไปด้วยสกอร์1-0นะครับ ฟันธงนะครับอิตาลีครับเก็บชัยได้แน่นอนครับสำหรับค่ำคืนนี้นะฮะ1-0ครับ